เคยสงสัยไหมครับว่าเบื้องหลังความสำเร็จของบริษัทใหญ่ ๆ เนี่ยมันมีอะไรซ่อนอยู่ บางคนอาจจะนึกถึงไอเดียเจ๋งๆ หรือทีมงานเก่งๆ ใช่ไหมครับ แต่จริงๆ แล้วมันมีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆ เลยนะ มันคือสถาปัตยกรรมที่มองไม่เห็นที่เรียกว่าโครงสร้างองค์กรครับ วันนี้แหละเราจะมาถอดรหัสพิมพ์เขียวที่ว่านี้กัน แล้วอะไรล่ะครับที่มันเปลี่ยนแค่กลุ่มคน ให้กลายเป็นองค์กรที่แบบทรงพลังขึ้นมาได้ อะไรคือส่วนผสมลับที่ทำให้ทุกคนเดินไปข้างหน้าด้วยกันสู่เป้าหมายเดียวกันได้คำถามนี้แหละครับคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะมาคุยกันวันนี้ โอเค นี่คือหัวข้อที่เราจะมาดูกันนะครับ เริ่มจากองค์กรคืออะไร โครงสร้างการบริหารเป็นยังไง มีกี่ประเภท แล้วไอ้พิมพ์เขียวที่ว่าเนี่ยมีแบบไหนบ้าง และสุดท้ายเลยทำไมเรื่องพวกนี้มันถึงสำคัญ ไปดูกันทีละข้อเลยครับ เอาล่ะครับ มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลย ก่อนจะไปถึงเรื่องโครงสร้างเนี่ย เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าคำว่าองค์กรเนี่ย จริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ มันต้องมีอะไรบ้างถึงจะเรียกว่าองค์กรได้ ตามนิยามเลยนะครับ องค์กรเนี่ยคือการที่คนตั้งแต่ หก คนขึ้นไปมารวมตัวกัน แต่ไม่ใช่แค่รวมตัวกันเฉยๆนะครับ ต้องมีเป้าหมายเดียวกันที่ชัดเจน แล้วก็ต้องทำงานประสานกันด้วย ที่น่าสนใจคือตัวเลข หก คนนี้แหละครับ เพราะเขาว่ากันว่าพอมีคนเกิน หก คนปุ๊บเนี่ย การสื่อสารมันจะเริ่มซับซ้อนและ มันเลยต้องมีสิ่งที่เรียกว่าการจัดการเข้ามาช่วยนั่นเอง องค์ประกอบ หก อย่างนี้เนี่ย มันเหมือนเป็น ดี เอ็น เอ ขององค์กรเลยครับ คือมันต้องมีครบถึงจะสมบูรณ์ ลองนึกภาพตามนะครับ หนึ่ง เลยคือต้องมีผู้คนใช่ไหมครับ สอง คนพวกนี้ต้องมีเป้าหมายร่วมกัน สาม ก็ต้องลงมือทำกิจกรรมบางอย่าง เพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย แต่แค่นั้นยังไม่พอนะครับ มันต้องมีอีก สาม อย่างที่คอยค้ำไว้ คือโครงสร้างอำนาจที่บอกว่าใครใหญ่ใครเล็ก มีขอบเขตที่ชัดเจนว่านี่คือองค์กรของเรานะ และสุดท้ายคือต้องมีความต่อเนื่อง คือทำไปเรื่อยๆ ไม่ใช่ทำแล้วเลิก นี่แหละครับ ดี เอ็น เอ ที่ทุกองค์กรต้องมี โอเค พอเรารู้จักหน้าตาขององค์กรคร่าวๆแล้ว ทีนี้เรามาเจาะลึกเข้าไปในแกนกลางของมันกันดีกว่าครับ นั่นก็คือ โครงสร้างการบริหาร หรือที่เรียกกันติดปากว่าสายการบังคับบัญชานั่นเอง ส่วนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเหมือนกระดูกสันหลังขององค์กรเลยล่ะครับ เวลาเราพูดถึงโครงสร้างเนี่ย ภาพที่คนส่วนใหญ่นึกออกทันทีเลย ก็คือภาพพีระมิดนี่แหละครับ มันเห็นภาพชัดเจนที่สุดแล้ว คือมันเป็นการแบ่งชั้นอำนาจจากบนลงล่างเลย คนบนสุดคิด คนกลางวางแผน แล้วคนล่างสุดก็ลงมือทำง่ายๆ แบบนี้เลย ถ้าเราซูมเข้าไปในพีระมิดนี้อีกนิดนึงนะครับ เราจะเห็นการบริหารหลักๆ อยู่ สาม ระดับ บนสุดเลยคือผู้บริหารระดับสูง พวกนี้คือคนมองภาพใหญ่กำหนดทิศทางว่าองค์กรจะไปทางไหน ระดับกลางลงมาเนี่ยก็จะเป็นผู้บริหารระดับกลางที่รับนโยบายจากข้างบนมา แล้วก็มาวางแผนมาควบคุมการทำงานของแต่ละแผนก และสุดท้ายฐานของพีระมิดเลย ก็คือหัวหน้างานครับ คนกลุ่มนี้แหละที่อยู่ใกล้ชิดกับพนักงานที่สุด คอยดูแลให้งานในแต่ละวันมันเดินไปได้ ไปกันต่อนะครับ ทีนี้นอกจากโครงสร้างข้างในแล้วเนี่ย ตัวองค์กรเองก็ยังแบ่งได้อีกหลายประเภทนะ แล้วแต่เลยว่าเราจะใช้เกณฑ์อะไรมาจับ ถ้าเราแบ่งตามความสัมพันธ์นะครับ มันจะมีอยู่ สอง แบบ แบบแรกคือองค์กรที่เป็นทางการ อันเนี้ยก็คือตามผังองค์กรเลย ใครรายงานใครชัดเจน แต่อีกแบบหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ คือองค์กรที่ไม่เป็นทางการครับ อันนี้ไม่มีในแผนผังนะ มันคือกลุ่มเพื่อนสนิท กลุ่มกินข้าวเที่ยง หรือคนที่คุยกันถูกคอ ซึ่งเชื่อไหมคะว่าบางทีองค์กรแบบไม่เป็นทางการเนี่ย ข้อมูลข่าวสารมันวิ่งเร็วกว่า แล้วก็มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจมากกว่าองค์กรที่เป็นทางการซะอีก ทีนี้ถ้าเราลองแบ่งตามวัตถุประสงค์บ้างล่ะ อันนี้ก็ง่าย ๆ เลยครับ ถ้าเป้าหมายหลักคือการทำเงิน สร้างกำไรให้ได้มากที่สุด อันนั้นเราเรียกว่าองค์กรที่แสวงหากำไร แต่ถ้าเป้าหมายคือการช่วยเหลือสังคมทำเพื่อส่วนรวม ไม่ได้หวังเงินทองเป็นหลัก อันนั้นก็คือองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร หรือ non-profit ที่เราคุ้นหูกันดีนั่นแหละครับ มาถึงไฮไลท์ของเราในวันนี้แล้วครับ เราจะมาเปิดดูพิมพ์เขียวหรือแบบแปลนของโครงสร้างองค์กรที่เขานิยมใช้กัน มันเหมือนแบบแปลนสร้างบ้านเลยครับ บ้านแต่ละหลังมีจุดประสงค์ไม่เหมือนกัน แบบแปลนมันก็ต้องต่างกันไป องค์กรก็เหมือนกันเลยครับ หลักๆ แล้วเนี่ยมันจะมีอยู่ ห้า แบบยอดฮิตครับ ก็จะมีโครงสร้างแบบง่ายๆเลย โครงสร้างตามหน้าที่ โครงสร้างตามผลิตภัณฑ์ โครงสร้างแบบแมทริกซ์ แล้วก็โครงสร้างตามภูมิศาสตร์ ซึ่งแต่ละแบบเนี่ยนะ มันก็มีข้อดีข้อเสีย แล้วก็เหมาะกับสถานการณ์ที่แตกต่างกันออกไปครับ อ่ะ เรามาดู สี่ แบบแรกกันก่อนในตารางนี้นะครับ จะได้เห็นภาพชัดๆ เริ่มจากแบบง่ายที่สุดเลย อันนี้เหมาะกับธุรกิจเปิดใหม่เล็กๆ ที่เจ้าของคุมเองหมดทุกอย่าง พอบริษัทเริ่มโตก็มักจะขยับมาเป็นแบบตามหน้าที่ ก็คือแบ่งเป็นแผนกแผนกไปเลย การตลาด การขาย บัญชี แยกกันชัดเจน แต่ถ้าบริษัทมีสินค้าหลายอย่างมาก ก็อาจจะใช้แบบตามผลิตภัณฑ์แทน คือตั้งทีมดูแลแต่ละผลิตภัณฑ์ไปเลย จะได้โฟกัสถูกจุด ส่วนแบบสุดท้ายในตารางนี้คือ แบบตามภูมิศาสตร์ อันนี้ก็ตรงตัวเลยครับ คือถ้ามีสาขาหลายที่หลายประเทศ ก็แบ่งโครงสร้างตามพื้นที่ไปเลย จะได้ดูแลลูกค้าแต่ละที่ได้ดีขึ้น ทีนี้มาถึงตัวที่เอ่อซับซ้อนที่สุด นั่นคือโครงสร้างแบบ Matrix ค่ะ จุดเด่นของมันหรืออาจจะเรียกว่าจุดที่น่าปวดหัวที่สุดก็ได้ ก็คือพนักงานหนึ่งคนจะมีหัวหน้าสองคนค่ะ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด คือจะมีหัวหน้าตามสายงานปกติคนหนึ่ง เช่น หัวหน้าฝ่ายวิศวะ แล้วก็มีหัวหน้าอีกคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าโปรเจกต์ ที่เขาทำแบบนี้ก็เพราะอยากจะดึงคนเก่งๆ จากหลาย ๆ แผนกมาทำงานร่วมกันในโปรเจกต์ชั่วคราว มันคล่องตัวดีครับ แต่ข้อเสียก็คือ พนักงานอาจจะงงได้ว่าสรุปแล้วต้องฟังใครกันแน่ โอเค เราเห็นภาพรวม เห็นแบบแปลนต่างๆ มาหมดแล้ว คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วไงต่อ ทำไมเราต้องมานั่งทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้ด้วย ไอ้โครงสร้างองค์กรเนี่ย มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอ คำตอบสั้นๆ เลยนะครับ คือมันสำคัญมาก เพราะหัวใจของโครงสร้างที่ดีเนี่ย คือการสร้างความชัดเจนให้กับทุกคนในองค์กรครับ คิดดูสิครับ ถ้าโครงสร้างมันดี ตัวองค์กรเองก็จะมีทิศทางที่ชัดเจน ผู้บริหารก็จะรู้ว่าตัวเองมีอำนาจแค่ไหน ต้องรับผิดชอบอะไรบ้าง ส่วนพนักงานก็จะรู้ว่าหน้าที่ของตัวเองคืออะไร ต้องรายงานใคร แล้วจะเติบโตไปทางไหนได้บ้าง พอทุกคนเคลียร์ ทุกคนเห็นภาพเดียวกันหมด องค์กรมันก็เดินหน้าไปได้อย่างเต็มที่ไม่มีสะดุดครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า แล้วพิมพ์เขียวองค์กรของเราในปัจจุบันเนี่ย มันถูกออกแบบมาเพื่อรองรับอนาคตแล้วหรือยัง เพราะในโลกที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ พิมพ์เขียวที่แข็งแกร่งอย่างเดียว อาจจะไม่พอแล้วนะครับ แต่มันต้องเป็นพิมพ์เขียวที่ยืดหยุ่นพอที่จะปรับเปลี่ยนได้ด้วย นั่นแหละครับ คือกุญแจสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนของจริง